สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงสืบสานเล่าขานตำนานดาบโดยโจธงชัย มีพัสดุ เข้ามาอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับพัสดุเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยวันนี้จะมา แกะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าในพัสดุกล่องนี้มีดาบอะไรที่ส่งมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาลองแกะดูกันนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าคือ ดาบชนิดไหนนะครับ พัสดุอันนี้นะครับ มีการส่งมานะครับแต่ผมขอปิดชื่อของผู้ส่งมานะครับว่าไม่อยากให้เพื่อนๆรู้นะครับแล้วก็ ผู้ส่งมาก็ไม่อยากเปิดเผยตัวด้วยนะครับ เราจะมาลองแกะดูนะครับซึ่ง ผมถ่ายอยู่นอกบ้านนะครับหน้าบ้านก็จะอาจจะมีเสียงรบกวนเพื่อรถเพื่ออะไรนะครับ ก็ฟังกันไปเพลินๆนะครับ ก็ส่งมาแพ็คมา ดีมากนะครับจะต้องแกะ หน่อย มีอะไรมาด้วยเนี่ย นี่อะไรไม่รู้นะ คงจะเป็นกล่องเปล่ามั้ง ออกไปก่อน ภายในก็จะ ใส่ท่อมาอีกอันนะครับกันเวลาขนส่งมาแล้วจะมีปัญหานะครับ ไม้เสียบแน่นปะขยับเลย คือปกติเราเวลาเราส่งดาบเนี่ยความปลอดภัยที่ดีที่สุดคือ ใส่ท่อเนี่ยอุ้ยผมก็ไม่รู้ว่าแน่นแน่นจัด ต้องหาอะไรตอกแล้วนะ ก็จะถอดยากเลยนะครับเพราะปิดฝามาด้วยเนาะเรามาดูข้างในกัน มีการส่งพัสดุมาเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็คือใส่ท่อมาอย่างเงี้ยครับจะดีครับเวลาขนส่งมาบางที ระหว่างการขนส่งอ่ะถ้าเป็นดาบชั้นดีแล้วมันเกิดความเสียหายนี่เราจะเสียดายนะ แพ็คมันยังดีอ่ะ เพื่อนๆลองมาลุ้นกันดูนะว่า
ดูดำ
ดูด้ามก่อนเลยครับเห็นชัดไหม
ขึ้นลังเหรอ
เห็นไหม นี่ใบ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันเล็กน้อยเนาะว่า ดาบที่ถูกส่งมาเนี่ยเป็นดาบอะไรนะครับ
คืนลัง
คือลังคือ
ดาบคืนลัง
ครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมได้ รับพัสดุเนาะแล้วก็แกะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าดาบเล่มนี้ที่ผมได้รับมาเนี่ยเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยคือดาบอะไรนะครับ เราก็จะมาดูกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งดาบลักษณะเนี้ยผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันไป หลายๆคลิปแล้วนะครับ ดาบแบบนี้เรียกว่าดาบแบบสกุลช่างอยุธยานะครับทหารหลวงสกัดกรมกองนะครับซึ่งเป็นรูปแบบของดาบทหารนะครับ ลักษณะด้ามก็เคยที่เพื่อนๆเคยจะได้เห็นกันเนาะก็ จะมีชิ้นส่วน3ชิ้นนะครับประกอบแล้วก็ถักด้วยเชือก ถักลายตะเข้ขบฟันแล้วก็ลงรักนะครับนี่คือรูปแบบของทหารนะคำว่าทหารสังกัดกรมกองหลายๆคลิปผมก็บอกไปแล้วนะครับทหารหน่วยต่างๆสังกัดต่างๆนะครับของทัพหลวงนะครับ แล้วก็ใบนะฮะ นี่คือใบซึ่งเป็นดาบเก่านะครับเล่มนี้เป็นดาบเก่า ก็เอามาให้เพื่อนได้ชมกันอีกสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าเคยทำไปหลายๆคลิปแล้วนะครับ ซึ่งดาบลักษณะเป็นดาบทหารนี่ค่อนข้างจะพบน้อยอยู่พอสมควรนะครับ ครับ นี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับที่มี ผู้ส่งพัสดุมานะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแกะอยู่หน้าบ้านเนาะซึ่ง ข้างนอกนี่ไม่มีคนนะครับ แกะกันหน้าบ้าน ก็จะมีเสียงรถเสียงอะไรแทรกเข้ามานะครับนี่ครับ ครับ ลักษณะเด่นของเขาเลยนะครับที่เคยบอกไปแล้วคือเป็นดาบแบบสกุลช่างอยุธยานะครับแบบทหารหลวงสังกัดกรมกองผู้ใช้ก็คือทหารนะครับเป็นทหารของหลวงสังกัดกรมกองต่างๆที่ใช้รูปแบบ ดาบของหลวงนะครับ แล้วก็รูปแบบรูปลักษณ์ของสังกัดกรมกองเขาก็จะมีรูปแบบระเบียบแบบแผนในการสร้างนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะจุดเด่นเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไปเห็นพบที่ใดเนี่ยถ้าเป็นของเก่าเราก็จะดูลักษณะเนาะ ครับ ก็ถ่ายคลิปกันสนุกสนุกเล่นนะครับแล้วก็ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ยช่วงนี้มันช่วงโควิดเนาะไม่มีอะไรทำก็พอดีได้รับพัสดุมาก็ เอามาทำคลิปนะครับแกะให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่งครั้งหน้าจะมีดาบเล่มไหนสวยๆจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ยก็คอยติดตามกันชมได้นะครับในช่วงสืบสาน เล่าขาน ตำนานดาบโดย โจธงชัยวันนี้สวัสดีครับ นี่ค่ะ